ครับ หันนะครับทุกคนหัน
อะไรนะ ก่อนอื่นก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
อ่าเราบอกกันหน่อยว่าเราเรียนจบคณะอะไร
อันเรียนจบคณะวิศวกรรมโยธาครับผมใช่
เป็นยังไงบ้างคะใช้เวลาเรียน
โอเค
ขนาดไหน
ก็ จบภายในสี่ปีครับก็ปกติ รู้สึกว่าผ่านมาได้ถือว่าโอเคแล้วมีความสุขใช่
แล้วทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยเราเราเป็นยังไงอะคะอ่านมันหนักมันเหนื่อยไหม
เอาจริงหนักครับผมก็ต้องแบ่งเวลาครับเพราะว่า
อีก
มันค่อนข้างจะชนกันหน่อยนิดนึง ผมก็จะใช้วิธีโดยการแบบว่า เขียนจดจดในโน้ตครับผมว่าแบบมีงานอะไรเราสามารถแบบว่าเปลี่ยนแปลงอะไรได้ไหมเวลาอ่านหนังสืออะไรเงี้ยครับประมาณนี้ใช่
เราแบ่งเวลายังไงบ้างอะเพราะว่าเราทำงานในวงการด้วยอย่างเงี้ย
แบ่ง ครับผมก็อย่างที่รู้กันเนาะว่า งานการแสดงเนี่ยมันค่อนข้าง ยืดหยุ่นนิดนึงอะไรเงี้ยครับผมดังนั้นอะผมก็ต้อง อิงจากการแสดงก่อนว่าแบบเอ้ยเขาจะมาวันไหนอะแล้วช่วง free time ที่เหลือครับผมก็จะเป็นการแบบอ่านหนังสืออะไรอย่างงี้ใช่ ใช่ครับผมก็ต้องแบ่งอย่างนั้นแหละ
เพื่อนๆก็ช่วยเต็มที่
อ๋อเพื่อนเพื่อนน่ารักครับเพื่อนน่ารักมากแบบว่าเพื่อนนี่มีส่วนช่วยเลยเพราะว่าแบบบางทีแบบผม มีการบ้านอะไรเงี้ยครับเพื่อนก็จะเป็นคนแบบที่ช่วยช่วยแบบช่วยเตือนใช่ครับผม
แล้วแผนต่อไปของเราเป็นยังไงเรียนต่อไหมอ่าหรือว่า
แผนต่อไปเหรอแผนต่อไปมีครับมีแต่ว่ายังตีกันในหัวอยู่ว่าจะไปคณะไหนดีอะไรเงี้ยแต่เป็นปอโทต่อต่อปอโทแน่นอน ใช่ครับ
คิดไว้ว่าทางไหนบ้าง สำหรับ
คิดไว้สองทางครับ อย่างแรกก็คือวิศวะไปเลยกับบริหารใช่ ใช่ครับ
แสดงว่าก็นอกจากวงการบันเทิงเรามีโกลในในอนาคตว่าอยากจะเป็นอะไรอยากจะทำอะไรอ่านเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
อ๋อมีมี ใช่ใช่ครับ โอ้ยอยากมุกเก็บไว้จังเลยยังไม่อยากบอก
เอ้ยเอาไว้ฮุบเรื่องอื่น
แต่นั่นแหละครับก็ก็ก็มีมีหลายอย่างครับผมที่แบบว่าอยากทำใช่เพราะเพิ่งยี่สิบสองเองเนาะก็อยากอยากลองอะไรหลายๆอย่างใช่
แล้วเป็นไงคะครอบครัวเรียนจบแล้ว
โอ้ยครอบครัวยิ้มแฉ่งเลยครับเพราะว่าจริงๆครอบครัวอ่านน่ะ ทั้งพ่อทั้งพี่ชายเป็นวิศวะหมดเลยแล้วก็เป็นวิศวะโยธาด้วย ใช่
สายเดียวกัน
สายเดียวกันหมดใช่ครับตามคานตามกันมาเลย ใช่
เรามี plan ไหมแบบ
เราชอบเองส่วนตัวหรือว่านี่เพราะธุรกิจที่บ้านทำให้เราเลือกมาเรียนวิศวะ
คือผมสำหรับผมผมเอาจริงๆอ่ะผมชอบวาดรูป พอชอบวาดรูปใช่ไหมมันก็ชอบสถาปัตย์ด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่ารู้สึกสถาปัตย์สำหรับผมอ่ะ มันเป็นแค่การออกแบบแต่วิศวะมันได้ทั้งออกแบบได้ทั้งก่อสร้างอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบเออโยธาดีกว่าใช่ ใช่ครับ
แล้วงาน งานวงการเรา
อ๋องานวงการครับผมก็เพิ่งจบไปเลยครับรีแวม ใช่สนุกกันไหมครับไม่รู้ว่าดูหรือเปล่าแล้วก็เนี่ยแหละครับจบแล้วครับย้อนดูได้ด้วยนะครับผมรีแวมฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามผลงานปีหน้าอะไรต่างๆก็ฝากด้วยครับ
จะเราจะ มีอะไรให้ติดตามอย่างแน่นอนล่ะปีหน้า
อ่า ครับผมก็รอดูครับฝากติดตามด้วย
อืม เชียร์เชียร์
ดีใจไหมวันที่จบแล้วดีใจความรู้สึก
โอ้ดีใจครับดีใจครับมีความสุขครับเพราะว่า ก็ก็ตั้งเป้าไว้ตั้งแต่เข้าแล้วว่าอยากจบภายในสี่ปีซึ่งตอนแรกมันมีช่วงที่แบบ ช่วงที่มีงานเยอะๆหรือช่วงที่แบบเรียนหนักๆก็คิดอยู่ครับว่าเฮ้ยหรือเราจะห้าปีอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็สี่ปีก็จบได้ด้วยดีครับ
มีของขวัญให้ตัวเองไหม
ของขวัญเหรอ ผมเลี้ยงปลาผมเดี๋ยวผมซื้อปลาทองเพิ่มหนึ่งตัว
เออเออ
ใช่
น่ารักเชียว
ใช่
นี่คือ
ของขวัญให้ตัวเอง
ของขวัญให้ตัวเองนะ
ให้ตัวเองเดี๋ยวซื้อปลาทองใช่เดี๋ยวซื้อสีดำดำส้ม
แล้ว เออ
ปลาทองทำไมทำไมต้องเป็นปลาทองสีดำส้ม
เพราะว่าเพิ่งตายไปตัวสีนั้นตายไปใช่ก็เลยแบบเดี๋ยวซื้อซื้อมาทดแทน
อันนี้คือของขวัญที่อยากได้เลยเป็นของขวัญรับปริญญาเราเลยนะ
ใช่ อุ้ยมันแพงนะพี่ตัวต้องสองสามพันนะ เนี่ยตัวเท่านี้น่ารัก
หรอ
อ่ะ มีตั้งชื่อให้ปลาบ้างไหม
ใช่ อ่ามีหมดครับพี่
เอ
เออ
แต่ว่า
อ
ชื่อว่าอะไรบ้างนะลืมละ
เอา
ผมให้ทุกคนในบ้านตั้งชื่อให้อะคนละตัวมี
อ่า
ตอนนี้มีกี่ตัวตอนนี้มีกี่
ครอบครัวอ่ะนะมีห้าคนใช่ไหมก็ให้ก็มีปลาห้าตัวให้ทุกคนแบบตั้งชื่อให้
อ่า
ใช่
นี่ก็คือจะซื้อเพิ่มอีกตัวหนึ่ง
ใช่ครับ สวย
ของขวัญเราดูแบบมินิมอลง่ายๆมากเลยอ่ะ
มินิมอล ต้องต้องเป็นอะไรพี่ต้องเป็นอะไร
บางคนเขาก็แบบซื้อ
อาหารปลาไหม
บางคนเขาก็อุ๊ยเรียน
ซื้อตู้ปลาใหม่อะไรอย่างงี้ไหม
อุ้ยน่าสนอุ้ยเพิ่งซื้อไปเลยอะพี่
หรือเอาเราเป็น ขุดสระอะไรอย่างงี้เลยปะ
อุ้ยไอ้นั้นใจเย็นหน่อย ไอ้นั้นไม่ไม่ไหว
เอาเราเป็นวิศวะไง
ฮะ
เราต้องแบบก่อสร้างแบบอ่ะให้ปลาอะไรอย่างเงี้ย
อ่ามันอาจจะครอบคลุมไปหน่อยครับพี่ใช่ใช่
เออเออเออ
แต่ทำทำทำได้ไหมทำได้นะ แต่ไม่ทำดีกว่า
เออ ลองดูสิ
เป็นไงแล้วที่บ้านมีของขวัญ
อะไรให้พิเศษบ้างไหม
ก้อนใหญ่รับปริญญาเราหรือยัง
อุ้ยยังไม่รู้เลยครับเขาเงียบเขาเงียบเลยเขาไม่บอกไม่ยอมบอก
เงียบคือไม่ซื้อนะ
โอ้โหเศร้านะ
หรือว่าจะเซอร์ไพรส์เออเซอร์ไพรส์หรือเปล่า
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ใช่ใช่
แล้วระหว่างช่วงที่เราเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยที่บ้านแบบ ที่บ้านเออ support อะไรยังไง
support ยังไงบ้าง
ก็พ่ออ่านก็เป็นวิศวะอยู่แล้วพี่อ่านก็เป็นวิศวะอยู่แล้วถ้าสมมติอ่านเรียนตามไม่ทันอ่านก็ถามพ่อถามพี่เลยใช่ support ดี
อืมเออมันก็ง่ายเนาะ
ง่ายง่าย ใช่นี่แหละเหตุหนึ่งในเหตุผลที่เลือก
อ๋อ
เหมือนเรามีแบบว่า
วันนี้มีแฟนๆมาให้กำลังใจ กันเยอะเลยมาร่วม
เป็นยังไงบ้าง
โอ้โห
แสดงความยินดี
โหได้ครับผมดีใจมาก โหตื่นเต้นนะเนี่ย
เราสามารถแบบไปต่อยอดวิชาของเราได้ไหม
ได้ได้ครับได้
เรา plan ไว้ไหมว่าถ้าเราแบบไม่ได้ทำงานวงการอย่างเงี้ยคณะที่เราจบมา
อ๋อมี มีครับผมจริงๆวิศวะมันไปได้หลายด้านมากจริงๆมันเหมือนเป็นคณะกลางที่สามารถครอบคลุมไปได้ทุกอย่างเลยที่ไม่ใช่หมออะไรเงี้ยใช่ครับที่ไม่ใช่หมอไม่ใช่นิติอะไรเงี้ยใช่
อืม อ่าทำไมหมอมันยากล่ะ เป็นหมอในซีรีส์มันยากอะเป็นวิศวะแทนนี้เหรอ
อืมผมว่ายากพอกันเลยนะ <laughs>
อ่ะถ้าเราไม่ได้เป็นดาราเราจบวิศวะมาเราจะอยากไปทำอาชีพอะไร
ผม คืออันน่ะชอบทำอาชีพฟรีแลนซ์อันไม่ชอบที่แบบติดอยู่กับที่แล้วบอกว่าเป็นเงินเดือนอะไรเงี้ยก็คิดว่าคงเป็นฟรีแลนซ์แต่ยังไม่รู้ว่าฟรีแลนซ์อะไรใช่
อ่า
ใช่ ก็จะ
เผื่อแบบจะได้เห็นแบบว่าในชุดวิศวะอะไรอย่างนี้
ช่างกล้องเหรอหรือเปล่าไม่รู้
เฮ้ยเจอเป็นตากล้องเหรอ
เฮ้ยผมถ่ายรูปสวยนะ
เอ
อ่ะงั้นเราถ่าย
นี่เคมเลย
อเอาละ
เลยวันนี้แล้วกันอ่ะ
เออมีไปถ่ายให้ใครมั่งหรือยัง
ยังเลยครับเพิ่งมาเนี่ยใช่
มีนายแบบให้หรือยังอะไรอย่างนี้
นายแบบตัวเอง
เอาแล้วก็เราเป็นคนถ่ายแล้วใครจะถ่ายให้เราล่ะ
ตั้งกล้องจ้า
ฮะ
แล้วเราเป็นคนถ่ายไม่ใช่เหรอ
เซลฟี่ได้
เออ
อ่ะเพื่อนๆในค่ายจะมาร่วมแสดงความยินดีบ้างไหม
อ๋อมีครับมีครับเชิญไปทุกคนเลยครับผมก็
เอ อเชิญทุกคน
ก็ก็ก็เดี๋ยวรอดูครับว่ามีใครมาบ้างนะครับ
เออ
ส่องไหมครับส่องใครมาบ้าง
จบแล้วเป็นรุ่นพี่แล้วมีน้องๆในค่ายมาแบบให้ขอคำปรึกษาไหมแบบเป็นพี่เป็นวิศวะแล้วอย่างเงี้ยเป็นพี่วิศวะ
โอ้ไม่มีใครถามเลยฮะ ไม่มีใครถามเลยครับ
เขารู้ใช่ไหมว่าเราจบ
ทุกคนไปฝั่งแบบว่า นิเทศหมดเลยใช่ใช่
อ่า
ก็ดีนะผมชอบเหมือนกันใช่
มีแผนอยากไปเรียนนิเทศกับเขาบ้างไหม
อ่ะตอนเอ้ยช่วงช่วงก่อนที่จะเข้ามีแผนครับ
อืม
คือไม่นิเทศไปเลยไม่ก็แบบวิทย์วะไปเลยอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วอีกอันหนึ่งก็คือเภสัชตอนแรกใช่
แล้วคิดจะเรียนเพิ่มไหม แบบเรา
โอ้ยถ้าเภสัชพักก่อนใช่ครับถ้าเภสัชพักก่อนใช่
เออแบบถ้าให้ไปเรียนเพิ่มอะไรเงี้ยไปมา
ก็น่าสนใจครับแต่ว่า
เออ
ห้าหกปีเลยนะพี่ อีกใบหนึ่งก็เอาเรื่องอยู่ไปต่อปอโทด้วยว่ะ
เออเราจะได้มีแรงใจในการหาเงินไงทำงานหาเงินอะไรอย่างงี้ไงแรงจูงใจ
อ่า ก็น่าสนใจน่าสนใจ
เออ
เดี๋ยวผมเก็บไปคิดพี่
อันนี้แผนแผนเรื่องเรียนแล้วแผนในวงการบันเทิงเราล่ะอ่ะอยากทำอะไรอยากทำอะไรที่ยังไม่ได้ทำเลย
โอ้ก็ก็ก็ยังคงก็ยังคงทำต่อไปนะครับก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆครับ เล่นดนตรีฝึกเต้นฝึกร้องอะไรครับก็ก็รอดูครับเผื่อเจออะไรใหม่ๆ ใช่
ก็ล่าสุดเป็นคุณหมอไปละอยากมีอะไรที่อยากเล่น
อ่า
แบบคิดว่าอยากเออมีบทเนี้ยอยากเล่น
บทเหรอครับ เอาจริงๆบทอะ อยากเล่นนะแต่ไม่รู้ว่า ถึงหรือเปล่าก็คือพวกโจ๊กเกอร์ feel นั้นนะครับแบบโจ๊กเกอร์โรคจิตฆาตกรอะไรเงี้ยมันน่าจะ น่าจะดี
เออเออ
ใช่ใช่
อีกแบบ
น่าสนใจ
พลิกเลยนะพลิกเลยนะ
พลิกเลยครับ พลิก
เออจากคุณหมอใจดี
เอ้ย
แบบเฮ้ ย แล้วแล้วอย่างอื่นนะคะแบบนอกจากซีรีส์อยากแบบเฮ้ยอยากมีร้องเพลงอยากอะไรเงี้ย
อยากทำอย่างอื่นบ้างไหม
เอออยาก
อ๋ออยากครับเออจริงๆอันชอบดนตรีมากอันชอบ แต่ยังไม่ไม่เก่งนะยังไม่เก่งนะชอบร้องเพลงชอบเล่นดนตรีอะไรเงี้ยครับผมหลายอย่างชอบชอบทำหลายอย่างลองไปเรื่อยๆครับ
ในอนาคตอาจจะได้เห็นศิลปิน
อ่าก็เป็นไปได้ อาจจะเป็นแบบนักเต้นหรือไม่รู้ไงก็แบบ
เออ
เรื่องของอนาคต
น้องแสดงว่าเต้นได้ด้วยนี่
อืมเต้นได้พี่
โชว์หน่อย
เขินนะดิ มันจะเขินเอา ใช่
ช่วงนี้ใกล้สตาร์ลิมปิกแล้วมีฟิตร่างกายไว้เตรียมพร้อมไหม
โอ้ยผมนอนรอเลยอ่ะอันนั้นนะ
นอนนอนรอ
ผมว่าผมชนะอยู่ละ
เออนอนมาเลย
ซีผมไม่เคยแพ้อยู่ละ
เออเรามีอยากขิงใส่ใครไหม
ใช่ Shadow Eagle แบบที่หนึ่งฮะ
เรามีอยากขิงใส่ใครไหมเป็นพิเศษ
ไม่ต้องขิงชนะอยู่แล้ว
เออ
จริงๆนี่คือแบบสีผมไม่มีใครออกกำลังกายละเดี๋ยวนอนเลย
เออ
ตื่นอีกทีก็แข่งเลย
มั่นใจในลูกทีมขนาดนั้น
ที่สุด
เออ
ตัวผมนี่ แก๊งเฟลิสนี่ โหขายาวทุกคน โห สับไวมาก
ล่าสุดเห็นไปซ้อม
อะไรนะครับ
ล่าล่าสุดวันที่ไปซ้อมเห็นวิ่งไวมากเพิ่งรู้ว่าอั๋นวิ่งไวขนาดนี้
ใช่ครับเป็นนักวิ่ง
อ๋อ
ใช่
เป็นนักวิ่งด้วย
ใช่ เป็นนักวิ่งสมัยประถม วิ่งตีล้อยางอะพี่เคย
เอ้ย
เห็น เฮ้ยผมได้ที่หนึ่งจริงนะ
สมัยอ่านมีเหรอไอ้วิ่งตีละอย่างเนี่ย
ตีล้อยังยังยังอยู่เหรอ
ได้
มันยัง
อายุ
ปหนึ่งปหนึ่งครับปหนึ่ง
มันยัง
อายุแข่งกีฬาสีนะคะ
อ๋อ
ใช่
อายุเท่าไหร่แล้ว ตีล้อยาง อ๋อตีล้อยางอ๋อตีล้อยางแบบ
ตีล้อยาง อุ้ยผมนำนำฉิวแบบนำฉิวเลยนะ
จริงปะ
จริง
เรายางไง
เราถนัดตีล้ออย่างเงี้ยเหรอ
เพราะว่าเพื่อนมันตีล้อไม่โดนไง
อ๋อ
ใช่แต่ผมตีล้อโดนผมก็เลยไปนำเลย
เออแล้ว
เพราะอะไรเพื่อนถึงตีไม่โดน
เรามีเทคนิคอะไรอ่ะ
เพื่อนอ่อน
เพื่อนอ่อน
ใช่เพื่อนอ่อน
เรามีเทคนิคอะไรที่ทำให้เราชนะ ในการตีล้อยางเรา
นอนเยอะๆครับใช่นอนเยอะๆแล้วก็จะเก่งเลย
เออถ้าเรานอนเยอะเราชนะทุกอย่าง
ใช่เรานอนเยอะเราชนะทุกอย่างทุกคนต้องนอนนะครับทุกคน
แล้วเราเราคิดว่าเราจะชนะไหมในปีนี้
โอ้ขนาดซ้อมยังชนะพี่ก็คิดดูเถอะ
เออ
จริง
มีใครที่เราอยากจะแข่งกับเขาไหม
เป็นพิเศษ
เออ
ใครที่เราสงสัยมาเป็นพิเศษ
อยากเจออ่ะอยากเจอเลยอ่ะ
เราอยากไปอยู่ลู่วิ่งกับใครอะไม้ไม้ที่ไม้ที่เท่าไหร่
ๆใครดีนะ พี่เข้าตังค์ด้วยป่ะ
เฮ้
โอ้
ย
น่าจะยากแข่งกับเขาตังเขาตังแข่ง
เออ เออทำไมทุกคนอยากแข่งกับเขาตัง
นึกถึงหน้าเขาเป็นคนแรกเฉยๆ
อ๋อ
ปุ๊บนี่ ใช่
แต่เราก็มั่นใจในฝีเท้าเรามาก
มั่นใจเพื่อนมากกว่าเพื่อนเพื่อนผมเก่ง
ใครมีใครบ้าง
เออใครใครใคร
เราไม้สามแล้ววันนั้น
เออ
อ่านไม้สามวันนั้นอะ
ใช่วันนั้นไม้สาม
ไม้สามที่วิ่งไวมาก
อืม
จูเนียร์มาร์คใช่ไหม
เฮ้ยพี่จูเนียร์เฮ้ยทีมผมนี่
ใช่ไงก็
ใช่
ใช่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 
ทีมเธอไง
ทีมเธอไงก็เธอบอกว่าเธอมั่นใจในเพื่อน
เธอก็เธอมั่นใจในทีมเพื่อนไง
อ๋อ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 
มั่นใจในทีมในทีม
เออ
พี่จูเนียร์มาร์คเมียงเปา
พี่มาร์ค พี่มาร์คผมมั่นใจพี่มาร์คพี่ชายผม
แต่พี่มาร์คไม่ได้วิ่งนะวันนั้นพี่มาร์คยืน
พี่มาร์ค
ออกตัวแล้ว
เอ้ย
พี่มาร์คเหยาะเหยาะนะ
อ๋อ
secret ต้องเก็บไว้
วันนั้นพี่มาร์คเหยาะเหยาะนะ
เออ
อันนั้นเขาอาจจะเหนื่อย
มาออมแรง เก็บแรงเก็บ
อ๋อ
ใช่เขาอาจจะเก็บแรงไว้
แรง
ปล่อยพลังทีเดียว ผมกลัวเขาล้มมากเลยอะพี่
จะไม่มีตำนานล้มในสนาม
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไมอ่ะ
เอ้าก็ไม่ได้สิพี่ชายล้มก็เดี๋ยวกระดูกกระแด้ง
เออ
เอ้ย
เขาวิ่งเร็วนะพี่มาร์คอ่ะ
ห่วงใครสุดถ้าอย่างนั้น ห่วงใครสุด ห่วงใครมากสุดถ้าอย่างนั้นในทีม
ห่วงใครสุด ในสี่ไม้เราเนี่ย
ห่วงใครสุด ห่วงใครมากสุด
ทีมผมเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เออ อืมถ้าจะตอบไม่มีก็จะขิงไป
เออ
อย่ามาขิงได้มันแต่มันเป็นแบบ
ขิงได้นะ
เลย ดิจิตอลฟุตปรินท์นะ
ผมว่าห่วงตัวเองก่อนตอนนี้ใช่ ผมตัวเองพาทีมแพ้มากเลย กลัวแบบวิ่งแล้วล้มปุ๊บเนี่ยเรียบร้อยเลยเขินเลย
Play safe เลย
digital footprint เลยอ่า
อันฝากชวนแฟนๆมาดูเราแข่งวิ่งให้ได้วันจริง
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับผม งาน Starlympic นะครับผมวันที่ ยี่สิบห้า เดือนหน้านะครับ ก็ อ๋อยี่สิบ ยี่สิบขอโทษครับยี่สิบธันวาครับอาจจะเบลอเล็กน้อยยี่สิบห้าวันคืองานอื่นขอโทษครับ
อ่า
ครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับพี่ทุกคนนะครับผมไปเชียร์เยอะๆนะครับ
งั้น
ครับ
ใครใครที่ไปไม่ได้
ขอบคุณอยากให้ขอบคุณแบบแฟนๆขอบคุณพ่อแม่ที่แบบวันนี้เราสำเร็จแล้วในการจบการศึกษาวันนี้
ครับโหเอาจริงๆก็ต้องขอบคุณทุกคนรอบข้างเพราะว่าทุกคนรอบข้างก็มีส่วนช่วยในการ ให้อันมีณวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณขอบคุณมากครับขอบคุณเป็นไงล่ะพูดดูเวอร์ไปล่ะแต่มันคือเรื่องจริงมันคือเรื่องจริงใช่ครับ
อ่า โอเค
โอเค
ขอบคุณนะค
เสร็จละ
ครับ
ะ
พี่บีจบแล้ว ยินดีด้วยนะคะ บ๊ายบายไลฟ์หน่อยลูก
บ๊ายบาย
บ๊ายบายไลฟ์ ไลฟ์เต็มเลย
ไป
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่บี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออหัวแล้ว
อ่ะภาพนิ่งเรียกได้เลย ต้องมีนะจ๊ะภาพนิ่งค่ะ ขอบคุณครับ
แต่ก็นี้นะคะ
ต่ออันนี้นะคะหนึ่งสองสาม
โอ้วงไปก่อน
อ่านกล้องท่าหนึ่ง
อย่า นะ
อ่านกล้องนี้นะลูกหนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ
เออแล้วเขา
น้องอ่านทางขวาลูก
ต้องมีไหนครับ ไม่เดี๋ยวต้องไปเก็บ
อ่าต้องมี
อ่านที่ขอสี่แอค
ได้ครับ
ขออ่านกล้องนี้หน่อยค่ะ เก็บไม้ก่อน
เก็บไมค์ก่อนไหม
อ่าน อ่านอ่านพี่นะคะ พี่อ่านกล้องนี้ลูก